สวัสดีครับผม วันนี้ 24 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมี วิว จากเรือสำราญที่ น้องส่งมาให้ครับผม จาก ผู้ป่วยติดโควิด-19 ในสิงคโปร์ที่รักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นอยู่ที่เรือสำราญครับ รอวันกลับหอเข้าหอพัก เดี๋ยวก่อนจะไปดู ผมจะอัปเดตคร่าวๆนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับ ยอดผู้ติดเชื้อรายวันหรือว่าติดเชื้อทั้งหมดออกจากโรงพยาบาลแล้วเท่าไหร่ และเสียชีวิตเท่าไหร่ เอามาดูกันครับ สำหรับอัปเดตเมื่อเที่ยงวันนี้นะครับ วันที่ 24 มิถุนายน ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะ 42,432 รายนะครับ 42,432 รายครับ แล้วก็ รวมรักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ 35,995 ราย 35,995 รายครับผม แล้วเสียชีวิตทั้งหมดครับผมยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์นะครับ ที่จากโควิด-19 26 รายครับผม ตามนี้นะครับ เมื่อรายงานเมื่อวานครับ เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อ 119 รายครับผม เคสชุมชน 3 ราย อาศัยอยู่ถาวร 1 รายครับผม ผู้ถือบัตรผ่านงาน 1 ราย ถือใบอนุญาตทำงาน 1 ราย กรณีในหอพัก 116 รวมยอดก็ 119 เมื่อวานก็ลดลงมาเยอะอยู่นะครับ ลดลงมากว่าช่วงวันก่อนๆวันก่อนก็ 200 กว่า ก็เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ส่วน วันนี้นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ออกจากโรงพยาบาล 405 นะครับ 405 นะครับ ออกจากโรงพยาบาล อย่างที่ผมรวมยอดออกไปแล้วว่าบอกไปแล้วว่าออกจากโรงพยาบาลทั้งหมด รวมเป็น 35,995 รายนั่นแหละครับ เมื่อวานนี้ออกจากโรงพยาบาล 405 รายครับ แล้วยังอยู่ในโรงพยาบาล 192 รายนะครับ 192 รายนี้ อยู่ในขั้นวิกฤตหรือว่า ICU นี้ 1 รายนะครับผม สำหรับวันที่ 24 มิถุนายนวันนี้มีผู้ติดเชื้อ 191 รายนะครับ 191 นะครับ ก็ขยับขึ้นมาอีกอยู่วันนี้ กรณีในหอพัก 184 ครับผม ยังเยอะครับ ในกรณีหอที่ติดในหอพักคนงานนะครับ หอพักคนงานต่างชาติ และเคสชุมชนมีแค่ 7 ครับผม 7 คนนี้เป็นคนสิงคโปร์ 2 นะครับ เป็นสิงคโปร์เรียน 2 คน แล้วก็ ถือ Work Pass ครับผม ถือใบ ผ่านงานใบ Work Pass 2 ราย ผู้อยู่อาศัยถาวรครับผม รวมเป็น9ราย9กับ ในหอพัก18อะไร1รวมเป็น7มันเป็น7คนนะครับผมกรณีชุมชน7กรณี7กับในหอพัก184ก็ทั้งหมด191นะครับผม ตามนี้นะครับ แล้วเรามาไปดูบรรยากาศ ข้างๆ เรือสำราญตามริมทะเลครับผมจากอ่าวมารีนาครับผมแถวอ่าวทะเลด้านมารีนามองเห็นตึกมารีนาเบย์เซนมองเห็น คาสิโนครับผม แล้วก็มองเห็นอยู่ใกล้ๆสิงคโปร์ไฟเออร์สิงช้าสวรรค์สิงคโปร์เรามาดูวิวกันสักหน่อยครับเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมีบรรยากาศ ในห้องครับผมคลิปหน้าครับอย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามผมด้วยคลิปหน้าผมก็มี ว่าจะมีบรรยากาศในห้องที่พักในเรือหรือว่าต่อไปก็ที่พักรักษาตัวอยู่ที่ว่าหายแล้วที่จะดูหรือไม่ติดเชื้อพวกที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยจะอยู่ในโรงแรมครับผม ที่พักก็ดีอยู่กับอาหารนี่ก็ดีอยู่ที่ดู รัฐบาลเขาจัดไปดูแลอยู่ที่ว่าผลตรวจออกมาเป็นลบให้อยู่ที่ ไม่ได้ติดเชื้อนะครับให้อยู่ที่โรงแรมก่อน โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่กดเข้ามากดติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาดูคลิปกันครับผมแล้วคลิปหน้าก็จะมีอะไรมาฝากนะครับในบรรยากาศใน หอพักหรือว่าในห้องในโรงแรมหรือว่าห้องในเรือสำราญครับผมโอเคครับผมดูคลิปกันครับผม
อ้าวเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับเนี่ย สถานที่กักตัว ตอนนี้ออกมาช่วงเช้า เขาให้ วันละ1 ชั่วโมง ออกมายืดเส้นยืดสาย ที่บรรยากาศแดดร้อนๆลมพัดเย็นๆ ดี บรรยากาศดีเรือ มีแต่เรือ ทั้งเรือสำราญและเรือไม่สำราญ บรรยากาศนะครับ เย็นๆอยู่ แดดร้อน โอ้โหที่มารีนาเบย์ นะครับ ที่เรืออะไรซุปเปอร์สตาร์อาร์คิเรียสนะ ชื่อเรือนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมารีนาเบย์ นี่บ่อนนี่ตึกซึ่งเป็นบ่อนคาสิโนนะครับ แล้วนั่นก็เป็น ชิงช้าสวรรค์อะไรนี่แหละ มาอยู่หลายปีไม่เคยขึ้น บรรยากาศ สุดยอด วันละ1 ชั่วโมงก็ยังดี นอกนั้นก็อยู่ในห้อง บรรยากาศ ในเรือ บรรยากาศเรือนะครับเรือสำราญ เรือ ลมพัดเย็นๆแดดร้อนๆ ชิลๆสบายๆ ที่กักตัว บรรยากาศดี เก็บบรรยากาศมาฝากครับวันนี้ ต้องให้ขึ้นมาทุกวันน่ะ วันละ1 ชั่วโมง นั่งครับ นี่แหละ เขาไม่ให้เครียดไม่ให้อะไรอยู่แต่ในห้องมันเครียดเขาให้ออกมา ชิวๆครับ เป็นเรืออะไรทุกอย่างเรือ บรรยากาศ สุดยอด บรรยากาศดี ถ้าหากเขาให้ ออกมาได้ทุก เวลาตลอดเวลาเนี่ยไม่มีใครอยู่ในห้องหรอก คนก็จะเต็มอยู่ริมฝั่ง ริมข้างเรือนี่แหละ แถวระเบียงเรือนี่แหละ แต่นี่ไม่ได้วันละ1 ชั่วโมง ต้องให้แค่นั้นเรือนั้นก็อยู่ในห้อง เรือ เก็บบรรยากาศแค่นี้ก่อนเด้อ ครับผม take care ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่น้อง